สวัสดีค่ะ วันนี้มาสำรวจบ่อจิ้งหรีดกำลังเริ่มติดปีกนะแล้วก็จะมีหลายไซส์อยู่ตอนนี้ ตัวเล็กตัวน้อยกำลังทยอย กินตัวเองขุนตัวเองเพื่อที่จะถอดคราบนะแล้วก็ติดปีกให้ทันกับพี่ๆ ช่วงนี้ลงเสริมในเรื่องของต้นกล้วยนะคะ ช่วยในเรื่องระบบย่อย ช่วยลดอาการท้องอืด อาการท้องอืดเป็นอาการปกตินะเพื่อน โดยธรรมชาติเนี่ยแมลงเขาจะกินพืช นะทีนี้พอเรานำมาเลี้ยงเราให้เขากินหัวอาหาร ช่วงเวลาที่เขาจะกินเยอะคือช่วงนี้แหละช่วงที่เป็นกัก พอกินเยอะๆอาหารเราไม่ย่อย พออาหารย่อยไม่ทันอาหารไม่ค่อยย่อย ก็จะเกิดอาการท้องอืด นะขี้ไม่ออกถ่ายไม่ออกทยอยตาย ตัวเนี้ยเราก็เลยเสริมในเรื่องของพืช ควบคู่กับหัวอาหาร เป็นตัวเลือกให้เขานะบางตัวชอบอาหารก็กินไปบางตัวชอบพืชก็ให้มากินพืชก็จะลดการตายในช่วงนี้ลงไปได้เยอะนะคะ อาการท้องอืดเป็นลำดับแรกๆเลยที่ทำให้แมลงร่วงตาย แล้วก็รองลงมาจะเป็นในเรื่องของบ่อเกิดแก๊สเนื่องจากว่า กินเยอะขี้เยอะของเสียเยอะแล้วหมักหมมตรงพื้นล่าง ทำให้เกิดแก๊สแก๊สจะมีคุณสมบัติ ลอยตามพื้น ออกซิเจนจะไม่มีพอขาดออกซิเจนทุกอย่างของสิ่งมีชีวิตตายอยู่แล้วนะคะเพื่อนฉะนั้นให้เฝ้าระวังใครอยากเก็บกวาดทำความสะอาดพื้นบ่อเก็บได้กวาดได้เพื่อลดปัจจัยที่ทำให้เกิดแก๊สได้นะคะ ส่วนในเรื่องของ นะให้ดูพื้นบ่อไปด้วย <laughs> สำรวจในเรื่องของพื้นบ่อนะคะดูเปอร์เซ็นต์การตายตายปกติไหมให้แยกเป็นสองส่วนตายปกติทำพันธุ์ได้ตายเปียกตายมีกลิ่นตายเยอะ สุ่มเสี่ยงเป็นโรคเนี่ยอย่าลองไข่ทำพันธุ์มันจะลดความเสี่ยงในเรื่องของแมลงตายในรุ่นถัดไปได้ข้อนี้สำคัญให้เพื่อนๆคอยสังเกต นะให้ชมบรรยากาศนะคะข้อควรปฏิบัติในเรื่องของจิ้งหรีดเริ่มติดปีกก็จะมีประมาณนี้ทุกๆรอบนะคะเราจะต้องคอยลุ้นแล้วก็คอยสังเกตการเลี้ยงแต่ละรอบมันจะไม่ให้ผลเหมือนกันนะเพื่อน เนื่องจากเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะย้ำอยู่บ่อยๆเป็นสิ่งมีชีวิตสามารถที่จะเกิดเหตุ ต่างๆในการตายได้ตลอดเวลาไม่ใช่รุ่นที่แล้วเลี้ยงได้รุ่นนี้ฉันได้แน่นอน ไม่ใช่ค่ะเราต้องใส่ใจเราต้องดูแล เป็นกำลังใจให้ชาวแมลงทุกๆท่านนะคะขอให้เลี้ยงแมลงแบบประสบความสำเร็จได้กำไรเยอะๆเฮงๆปังๆค่ะ